มาเลยครับคุณผู้ชมคลิปนี้เดี๋ยวพาคุณผู้ชมมาอัปเดตสต็อกกันนิดนึงนะครับสำหรับรถที่โซนพร้อมขายบริษัทเพชรยนต์กรุงเทพมีนบุรีเสรีไทย68แยก1ครับคันไหนที่ยังอยู่คันไหนที่ไปแล้วนะครับจากคลิปที่แล้วผมถ่ายไปเนี่ยนะก็มีหลายคันที่ติดจองไปนะครับติดจองจัดไฟแนนซ์รอปล่อยบ้างอะไรบ้างเดี๋ยววันนี้มาอัปเดตกันอีกหนึ่งรอบนะครับอัปเดตให้พี่ๆที่ยังไม่เคยดูด้วยว่ามีคันไหนน่าสนใจบ้างไม่ว่าจะเป็น Vios นะฮะ Mazda 2นะครับ Yaris นะครับมีให้ดูหลายคันนิสสันพันเทอร์โบอเมร่าก็มีนะครับยาริสโฉมใหม่ล่าสุดมีนะครับสนใจรุ่นไหนบอกได้เลยดูคลิปนี้ให้จบรับรองว่าได้รถใช้แน่นอนดูคลิปผมโทรหาผมเดี๋ยวคัดเลือกที่ดีที่สุดให้ไปฮะ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ สวัสดีนะครับพี่ๆทุกคนที่สนใจรถยนต์มือสองทุกๆคนทุกๆท่านด้วยนะครับ อยู่กันกับผมฮะบิววีออสมือสองพบกันกับผมบิวพยนต์เช่นเคยครับ คุณผู้ชมครับ คลิปนี้ผมพาคุณผู้ชมมาอัปเดตนะครับรถอีโคคาร์หรือว่ารถเก๋งเล็กนะทั้งหลายนะครับที่บริษัทยนต์จำพวก Vios Yaris Mazda 2อย่างเงี้ยนะฮะ Jazz GK ทั้งหลายมีอะไรน่าสนใจบ้างในคลิปนี้นะครับคันไหนยังไม่ติดจองหรือคันไหนติดจองไปแล้วเดี๋ยวแจ้งให้ฟังด้วยนะครับเพราะว่าจากคลิปที่แล้วเนี่ยที่ผมได้อัพคลิปลงไปนะครับโซนนี้แหละเขาเรียกว่าโซน B หน้าโซนพร้อมขายนะครับก็มีหลายคันที่ติดจองมาแล้วแต่ยังจอดตรงนี้อยู่นะครับเดี๋ยวมาอัปเดตให้ดูว่าคันไหนยังว่างอยู่และน่าสนใจหรือเปล่าพร้อมกับมีหลายคันที่เข้ามาเสียบใหม่ด้วยหลายๆคันนะครับพี่ๆท่านไหนสนใจรุ่นไหนคันไหนนะครับสามารถติดต่อได้ที่ผมโดยตรงนะครับบิวเพชรยนต์บิวผู้จัดการฝ่ายขายนะครับเบอร์โทรหน้าคลิปครับมุมขวาล่างฮะ0855366287นะครับผมบิวเพชรยนต์ยินดีให้บริการครับเบอร์โทรผม add ไลน์ได้ครับ add ไลน์เข้ามาสอบถามรายละเอียดการออกรถรายละเอียดการจัดไฟแนนซ์ได้เลยนะครับยินดีให้บริการนะครับสำหรับพี่ๆที่อยู่ต่างจังหวัดนะก็ออกรถได้นะครับมีบริการฝากเซ็นให้ถึงที่นะฮะแล้วก็มีบริการส่งรถสไลด์ด้วยนะครับดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นที่ 2.39% เท่านั้นนะฮะสำหรับกลุ่มลูกค้าที่มีเครดิตดีนะครับข้าราชการและวิสาหกิจพนักงานบริษัทที่รับเงินผ่านบัญชีมีประกันสังคมนะฮะก็สามารถรับดอกเบี้ย rate แบบนี้ได้เลยนะครับโดยที่แบบว่าเราไม่ต้องใช้เงินดาวน์อะไรมากมายหรือว่าอาจจะไม่ต้องใช้เลยก็ได้นะครับถ้าเป็นอาชีพในกลุ่มที่ผมแจ้งไปนะครับอ่ะเรามาดูทางนี้กันก่อนเลยนะครับจะได้ไม่เสียเวลานะครับพี่ๆสนใจคันไหนนะครับแคปจอไว้ add ไลน์หรือว่าโทรเข้ามาถามผมก็ได้นะอย่างเช่นคุณบิววีออสทะเบียน6406ยังอยู่ไหมนะเรามาคุยกันได้นะครับในเรื่องของรายละเอียดหลังบ้านดูคลิปผมโทรหาผมนะครับเบอร์โทรมีอยู่มุมขวาล่างแล้วสนใจรุ่นไหนเนี่ยขายได้ทุกคันแหละได้ทุกรุ่นในบริษัทโซนนู้นก็มีเห็นไหมซีวิกเนี่ยเรียงตับเลยนะฮะพี่ๆที่ดูอยู่สนใจ Civic FC อย่างเงี้ยมีให้เลือกเพียบเลยดูคันนี้พวกนี้รถหน่วยงานหมดเลยนะ4คันเนี้ยรถหน่วยงานหมดเลยนะครับไมล์หลักหมื่นทั้งนั้นเลยนะแคมรี่มีเพียบอ่ะรุ่นไหนเดี๋ยวมาว่ากันอีกทีหนึ่งมาเริ่มต้นที่วีออสกันก่อนดีกว่า2คันนี้ติดจองแล้วนะผมไม่พูดถึงผมมาดูคันนี้ Vios คันแรกที่เราจะมาดูกันนะครับ เป็น Vios 1.5 รุ่น Mid ตัวรองท็อปนะครับ คันนี้ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ย ถ้าผมจำทะเบียนไม่ผิดนะครับ 6406 เนี่ยเลขไมล์มันอาจจะเยอะนิดนึงนะครับ แต่ถามว่าใช้งานได้ไหม ใช้ได้นะครับ เพราะว่ารถหน่วยงานเนี่ย ประวัติศูนย์ทุกระยะทุกหมื่นโลนะครับ พูดง่ายๆคือหมื่นโลเข้าศูนย์เช็คระยะ 20,000 โลเข้าศูนย์เช็คระยะ เปลี่ยนถ่ายของเหลว เปลี่ยนอุปกรณ์ที่สึกล้อตามระยะของศูนย์เลยนะครับ อันนี้คือข้อดีนะมาดูกันว่าราคาเท่าไหร่ 349,000 นะครับ ได้เป็นรถปี 20 เลขไมล์เยอะหน่อยคุณผู้ชมพูดกันตรงๆเนาะ คันไหนมันมองว่าไมล์มันเยอะมันไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ผมก็จะพูดตรงๆนะครับ คันนี้ยังว่างอยู่นะ ราคา 349,000 ได้ปี 20 แต่เลขไมล์เนี่ย 177,000 โล ผมมองว่า มันมีคันที่คุ้มกว่านี้แจ้งแบบนี้ตรงๆแล้วกันนะฮะมันมีคันที่คุ้มกว่านี้ เพราะฉะนั้นคันนี้เดี๋ยวเราข้ามกันไปก่อนนะครับ มันมีคันที่คุ้มกว่านี้เดี๋ยวผมพาไปดูคันที่มันคุ้มกว่านี้ดีกว่านะฮะขยับมาด้านซ้ายนะคันนี้ไม่พูดถึงละ ขยับมาด้านซ้าย Vios นะครับ เห็นไฟหน้าแบบนี้นะฮะฮาโลเจนนะครับ มีไฟตัดหมอกคู่หน้ากระจังหน้าเนี่ยเป็นดำเงาแบบว่าแบบตัวมิดนะครับ คันนี้เป็นรุ่น E นะฮะทะเบียน 2430 นะครับ Vios 1.5 รุ่น E น่าจะเป็นปี 2018 ครับดูราคากัน รุ่น E คือรุ่นอะไร รุ่น E คือรุ่นกลางนะครับ นี่รุ่น E จริงๆด้วย 319,000 ครับ ปี 18 เลขไมล์130,000นะ ถือว่าถูกนะ 319,000 นะครับ 319,000 เนี่ยฟรีดาวน์จะผ่อนอยู่ 5,000 กว่าบาทเองนะครับ 5,000 ไปปลาย 5,000 ประมาณนั้น 5,000 ไปปลายนะครับ ก็น่าสนใจนะครับสำหรับรถที่แบบว่า Vios เนี่ยอึดถึกทนเป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะครับ เบาะได้มาเป็นเบาะผ้าพวงมาลัยเป็น power ไฟฟ้านะครับ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้า มี traction control ให้ การลื่นกระถลายกระล้อหมุนฟรีนะครับ เครื่องเสียง CD FM AM นะครับ แอร์มือปะเขาเรียกมือหมุนนะธรรมดาทั่วไปนะครับ แอร์แบ็กมีให้คู่หน้า สวยงามใช้งานได้นะครับสำหรับ Vios 1.5 รุ่น E ปี 2018 คันนี้ครับ เป็นรถหน่วยงานเหมือนกันสวยงามนะ สวยงามแบบนี้นะครับ ขยับมาด้านหลังนี้นิดนึง Vios นี่คันนี้ผมเคยรีวิวแยกเดี่ยวลงช่องไปแล้วรอบหนึ่งนะครับ เดิมทั้งคันหัวน็อตฝาโปรงไม่เคยขยับเลยนะครับ Vios 1.5 Entry ปี 2019 Entry เนี่ยคือรุ่นประหยัดนะครับ ล้อเนี่ยเขาจะเป็นล้อกระทะอยู่แบบนี้นะครับ อารมณ์มันคล้ายๆรุ่น E แหละคุณผู้ชมไม่ต่างกันให้ดูภายใน อารมณ์มันคล้ายๆรุ่น E เลยนะครับ เป็นเบาะผ้าภายในเนี่ยจะเป็นสีดำล้วนๆแบบนี้นะครับ กระจกปรับพับไฟฟ้ามี traction control เหมือนกันนะฮะแต่พอมาเป็นปี 19 เนี่ยเขาถูกปรับไปเป็นรุ่นเริ่มต้นหรือว่ารุ่นประหยัดนะครับ ราคาไม่แรง ราคาเท่ากันเลย ได้ปี 19 นะฮะ ได้ปี 19 เหมือนกัน เลขไมล์แสนเดียวแสนกับ4,000 โล ล้อกระทะตรงนี้คุณผู้ชม ถ้าใครสนใจตัว Entry นะครับ ล้อที่มันเป็นกระทะเนี่ย เดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็นล้อแม็กให้ ผมเปลี่ยนเป็นล้อแม็กแบบนี้ให้ โอเคไหมคุณผู้ชม ถ้าใครสนใจ Entry ข้อดีของ Entry คืออะไรครับ ข้อดีของ Entry คือราคามันถูกนะครับ มันมีคันที่ไมล์น้อยๆด้วย ไมล์แบบ 60,000 70,000อะไรแบบนี้แบบนั้นก็น่าสนใจ ราคาก็อยู่ไล่ๆกัน 319,000 329,000 339,000 ฟรีดาวก็จะผ่อนอยู่ 5,000 ปลายๆตรงนี้แหละ อยู่ในกลุ่ม rate 5,000 นี่แหละนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจสำหรับตัว Entry สำหรับคนที่แบบว่า เน้นการใช้งานอ่ะไม่ได้เน้นออปชั่นฟังก์ชันเยอะแยะอะไรมากมายเพราะเราไม่ได้ใช้เราเน้นขับขี่อย่างเดียวเลยเพราะฉะนั้น Entry เป็นรุ่นที่ตอบโจทย์มากนะครับเพราะว่าประหยัดเงินค่าผ่อนด้วยประหยัดราคารถด้วย ก็ Vios เหมือนกันช่วงล่างตัวเดียวกันเครื่องยนต์ตัวเดียวกันไม่ต้องซีเรียสนะครับขยับมาด้านซ้ายมือไปไวนิดหนึ่งนะครับคันนี้เป็นตัวท็อปสุดนะครับเป็นยาริสนะครับหล่อมากเห็นไหมคุณผู้ชมสังเกตได้ง่ายๆนะครับสีรถนะครับจะเป็นสีขาวมุกนะฮะมันจะเป็นขาวแบบว่า ขาวมุกอ่ะคุณผู้ชมนึกภาพออกใช่ไหมขาวมุกหลังคาดำ black roof นะครับเป็นตัว 1.2 Sport Premium สวยมากคุณผู้ชมครับเป็นตัวเขาเรียกว่าเป็นตัวท็อปสุดค่อนข้างจะหายากนะสีขาวมุกหลังคาดำ black roof นะครับวันนี้ก็มีเข้ามานะ1คันนะครับจริงๆมีอีก2คันมีอีก2คันที่ยังมีสต็อกอยู่นะครับใครสนใจที่ตัวที่เป็นยาริสตัว 1.2 Sport Premium เนี่ยนะครับปี 21 22 ทั้งหลายนะผมมีให้เลือกอยู่หลายคันอยู่เหมือนกันนะครับก็ติดต่อมาแล้วกันนะครับคันนี้จริงๆมาติดจองนะผมขอไม่พูดถึงแล้วกันนะครับแต่ผมให้ดูสเปคคร่าวๆได้ Sport Premium นะครับหน้าตาแบบนี้แหละนะครับ ภายในจะได้เป็นเบาะหนังเรียบร้อยแล้วนะครับมีจอทัชสกรีนให้มีแอร์ออโต้พวงมาลัยหุ้มหนัง multifunction นะครับจะมีในเรื่องของกระจกมองหลังที่เป็นแบบว่าตัดแสงได้นะครับแจ้งเตือนก่อนการชนปุ่ม push start แจ้งเตือนก่อนการชนแจ้งเตือนการออกนอกเลนมีให้ครบหมดแล้วนะครับอันนี้คือ Sport Premium ตัวท็อปสุดนะครับก็มีให้เลือกอีก 2-3 คันนะสำหรับคนที่อยากได้เป็นตัว Sport Premium ติดต่อมาที่เบอร์โทรหน้าคลิปครับ 0855366287 นะครับ ราคาอยู่ประมาณ 449,000 459,000 ประมาณนี้นะครับฟรีดาวก็ผ่อนอยู่ประมาณ 7,000 ปลายๆ 8,000 ต้นๆประมาณนั้นถ้าฟรีดาวนะครับยังไม่พูดถึงเรื่องเงินดาวกันประมาณนี้นะสำหรับตัว ยาริสที่เป็นตัวท็อปสุดนะครับ Mazda 2นะฮะ Mazda 2มีให้เลือกหลายคันนี่ Mazda 2 SP Mazda 2ตัวนี้เป็นS Letter นะครับ 400,000 ต้นๆนะครับคันนู้นเป็น SP ตัวท็อปสุดอย่างนี้นี่มาดู นี่ S Letter ซีดาน 409,000 คันนี้ยังอยู่นะคลิปที่แล้วผมก็ถ่ายให้ดูวันนี้ยังอยู่ยังไม่ไปไหน 409,000 นะครับฟรีดาวจะผ่อนอยู่สักประมาณ 6,000 ปลายๆนะครับเลขไมล์ไม่เยอะเลขไมล์ 50,000 กว่าโลนะครับก็ถือว่าได้เป็นรถที่ B segment รถเล็กเก๋งเล็ก แบรนด์รองนะครับที่ออปชั่นฟังก์ชันค่อนข้างจะเยอะนะครับถ้าไปเปรียบเทียบกับพวกยาริสทั้งหลายนะออปชั่นเขาจะเยอะกว่านะครับมาสด้าเนี่ยเพียบเลยนะข้างหน้ายาริสนะครับ นี่คันนี้ Vios นะฮะ Vios ทะเบียน 307 คันนี้เป็นอีกหนึ่งคันที่ยังว่างอยู่ยังไม่ติดจองคุณผู้ชมครับได้อะไรคันนี้ได้ทะเบียนสวยนะครับคันนี้ได้ทะเบียนสวยทะเบียน3ตัวเราไปถอดขายได้ด้วยนะผมว่าต้องมีหลักหมื่นถ้าเอาทะเบียนไปถอดขายอีกก็ได้อีกนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับเป็น Vios 1.5 รุ่นมิดปี 19 เลขไมล์ประมาณแสนต้นๆใช้งานได้นะเลขไมล์แสนต้นๆเหมือนตัวเริ่มคุณผู้ชมดูข้อแตกต่างคุณผู้ชมเห็นคันแรกที่เราดูกันไหม ราคาเดียวกันเลย 349,000 แต่คันนั้นน่ะไมล์177,000 โล แต่คันเนี้ย 349,000 เหมือนกัน แต่เลขไมล์117,000 โล เลขไมล์ต่างกันมาที่ 60,000 โลคุณผู้ชม อันไหนคุ้มอะครับ คันนี้คุ้มกว่าสิครับ เพราะฉะนั้นถ้าคุณผู้ชมอยากได้ Vios รุ่น Mid นะครับ ผมแนะนำคันนี้ก่อนนะครับ ทะเบียน 307 ทะเบียนสวยด้วยนะครับ 349,000 นะคุณผู้ชมฟรีดาวน์จะผ่อนสักประมาณ 6,100 บาทนะครับไม่แพงนะ ผ่อนประมาณ6,100 บาท ตลอดอายุสัญญานะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคันที่น่าสนใจนะครับนี่ให้มาดูตัว Mid ตัว Mid จะได้เป็นเบาะหนังและมีจอกลาง touch screen อารมณ์คล้ายๆตัวท็อปเลย แค่ว่าไม่มีปุ่ม push start นะครับเนี่ยเบาะหนังเรียบร้อย ภายในตกแต่งด้วยสีดำกับ rose gold นะครับนี่จอ touch screen แอร์ auto พวงมาลัย multifunction มีให้ครบเลย จัดได้จัดครับ คันนี้น่าสนใจนะครับ คุ้มกว่าคันแรกที่เราดูกันนะครับ ในราคาเดียวกันผ่อนเท่ากัน โอเคไหมได้ไมล์แค่แสนต้นๆนะเดี๋ยวผมข้ามก่อน พี่จ๋าเขารีวิวอยู่อ่ะไปดูข้างหลังก่อนนะ เดี๋ยววนมาดูฝั่งนี้ใหม่ นี่คันนี้ยังอยู่ ติดจองหรือยังอยู่นะ ผมขอเช็คก่อน ยาริสอ่ะยังอยู่นะ คันนี้ยาริสนะครับ เมื่อวันก่อนผมได้รีวิวแยกเดี่ยวไป สีดำคันเดียวในบริษัทนะตอนนี้ที่ราคาถูกมาก 49,000 คุณผู้ชม 49,000 ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ 6,900 นะครับ 49,000 ผ่อนอยู่ 6,900 ได้ยาริสโฉมปี 21 แบบนี้ไปใช้นะครับ ทะเบียนระยองเดี๋ยวผมเปลี่ยนไปกรุงเทพให้นะฮะ ภายในจะเป็นเบาะหนังนะครับ ภายในจะเป็นเบาะหนังเรียบร้อย พวงมาลัย multifunction สวยๆ นี่พามาดูจัดได้จัดคุณผู้ชมนี่คันนี้ multifunction เบาะหนังเรียบร้อย มีจอกลาง touch screen มีแอร์ auto นะครับ traction control การเลื่อนการถลายมีให้ครบหมดแหละนะครับ เป็นแฮชแบ็ก5ประตูสีดำ 49,000 เลขไมล์อยู่ที่ 74,000 โล อ่ะ ไมล์ไม่เยอะนะครับ วนกลับมาฝั่งนี้ Vios อีกหนึ่งคันที่คุ้มค่าที่สุด ใครอยากได้ Vios ไมล์น้อยนะฮะ ณ ตอนนี้นะครับ คันข้างหน้าคุณผู้ชมนี้คือ Vios ที่ไมล์น้อยที่สุดในบริษัทเพชรยนต์ณตอนนี้ที่เป็นรุ่น 1.5 รุ่น Mid ปี 19 นะครับ เป็นรถหน่วยงานมือเดียวจากป้ายแดงครับ เลขไมล์อยู่ประมาณ 94,000 โล ณ ตอนนี้นะ หลักไมล์น้อยสุด 94,000 โล ไมล์ไม่ข้ามแสน ในราคา 359,000 ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ 6,300 6,200 6,300 ประมาณนี้ ผ่อนไม่แพง แล้วได้รถไมล์แค่ 90,000 กว่าโลไปใช้ ทะเบียนตามนี้เลย แคปรูปไว้ครับ 400,000 ขออภัย 4101 ราคาอยู่ที่ 359,000 ฟรีดาวน์อยู่ประมาณ 6,300 ประมาณนี้นะครับ ถือว่าคุ้มเลย ได้เลขไมล์แค่ 94,000 โลนะครับ ไมล์ไม่ข้ามแสนด้วยนะ มาด้านะครับ มาด้า2เนี่ยมี 2 คัน ใครสนใจมาด้าเนี่ย ยังไงหลังไมค์กับผมอีกทีนึง ผมให้ดูคร่าวๆก่อนละกัน SP ซีดานนะครับ SP คือตัวท็อปนะครับ 429,000 นะครับ เลขไมล์59,000นะครับ เป็น Mazda 2นะครับ 429,000 ฟรีดาวน์ก็ผ่อนอยู่ประมาณสัก 7,000 กว่าๆรถล็อก เพราะว่า Mazda เนี่ย มันจะมีระบบเขาเรียกว่าล็อกประตูรถอัตโนมัติเวลากุญแจรถเนี่ยมันหายจากรถนะครับ มันก็เลยล็อกซะส่วนใหญ่เลยที่เป็น Mazda ผมเลยเข้าพาไปดูภายในไม่ได้ ถ้าใครสนใจอยากดู Mazda 2 ภายใน Mazda 2 เนี่ยรบกวน add ไลน์ผมอีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมรีวิวให้ดูแยกเดี่ยวแบบส่วนตัวเลยหรือว่าส่งรูปให้ดูก็ได้นะครับประมาณนี้อ่ะผมข้ามไปทางนู้นเลย นะครับด้านหลังเป็นอะไรด้านหลังเป็น Yaris ATIV ครับ Yaris ATIV City พันเทอร์โบหลุดจองมาคุณผู้ชม City นะครับคันนี้หลุดจองมานะครับนี่สวยงามนะครับผมจำผิดนะ นี่นะครับ 459,000 นะครับปี 21 เลขไมล์อยู่ที่ 36,000 โลนะครับเป็น 1.0 SV ซีดานนะครับเรียกว่าไฮโซหรูหรามากๆสำหรับตัว City ดูนะครับภายในเบาะนี่เป็นไงฮะทรงสปอร์ตนะครับเบาะคือนั่งแล้วนุ่มมาก แล้วจอกลางคุณผู้ชมดูนะครับเหมือนว่าเจ้าของเดิมเขาจะใส่จอกลาง touch screen มาให้ใหม่หรือเปล่านะครับอันเบอร์เริ่มเลยนะน่าจะเป็น 9 นิ้วนะครับแอร์ออโต้นะครับกลิ่นรถดีมากภายในตกแต่งด้วยสีดำกับสีเบจนะครับพวงมาลัยนะฮะนี่ power ไฟฟ้า multifunction นะครับปุ่ม push start มีให้เรียบร้อยแล้วนะครับ City พันเทอร์โบใครสนใจเป็นสาย Honda นะครับก็ได้นะ City พันเทอร์โบไม่ขี้เหร่นะครับไม่ขี้เหร่เลยนะสีเขาเรียกว่าสีเทาดำคันนี้นะครับหล่อมาก City พันเทอร์โบนะครับ Yaris ATIV ครับนี่เทียบเท่ากันนะรุ่นใกล้ๆเคียงกัน ประหยัดน้ำมันมากสำหรับ Yaris ATIV นะครับเครื่องยนต์เป็น 92 แรงม้านะครับ 3NR FKE นะครับ 92 แรงม้า 23.3 กิโลต่อลิตรนะครับเรียกว่าประหยัดมากเลยทะเบียนตามนี้นะครับ 429,000 คันนี้เป็น Yaris ATIV 1.2 Sport ปี 2022 ไมล์แค่ 40,000 เองคุณผู้ชม ปี 22 รถ 3 ปีนะครับไมล์ 40,000 เฉลี่ยการใช้งานเนี่ยปีละประมาณสัก 13,000 โล 14,000 โลประมาณนี้นะครับ คุ้มบอกได้อย่างหนึ่งว่าคุ้มนะครับ 429,000 และภายในโคตรสวยนะเพราะว่ารถไมล์น้อยนะครับรถสภาพสดมากนี่ เป็นไงฮะเบาะหนังนะครับเป็น2 layer นะเขาเรียก2 layer นะครับนี่สวยงามนะครับใครสนใจรีบโทรมาครับ 0855366287 นะครับ 429,000 ฟรีดาวน์ก็ผ่อนอยู่ประมาณสัก 7,000 กว่าบาทนะครับไม่ได้แพงอะไรมากมาย 7,200 7,300 นะครับสำหรับคันนี้และได้เป็นรถสีดำหล่อๆซีดาน 4 ประตูนะครับอ่ะเหยียบมาอีกนะครับยาริสนะครับไฟหน้าฮาโลเจนแบบนี้ต้องเป็นรุ่น E รุ่น Entry ประมาณนี้ เป็นรุ่น E นะครับคันนี้ถูก 359,000 หลายคนเนี่ยถามผมกำเข้ามาเยอะเลย คุณบิวมียาริสที่ผ่อนประมาณ 6,000 กว่าบาทไหมคันนี้แหละครับ 359,000 ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณสัก 6,200 6,300 บาทนะครับเป็นปี 19 แล้วได้เลขไมล์แค่ 59,000 โลด้วยอ่ะคุ้มเลยดูภายในกันนิดหนึ่งนะครับไมล์59,000 โลคุณผู้ชมฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ 6,000 กว่าบาทนะครับนี่โอ้หอมอะคุณผู้ชมเปิดมาคือกลิ่นในรถนี่มันตีขึ้นหน้าผมเลยนะครับถือว่าหอมเลยพวงมาลัยนะครับ multifunction แบบนี้ นะครับเป็นยูรีเทนนะแต่มีกิ๊บมือจับมาให้ จอยังไม่มีมาให้นะครับเป็นเครื่องเสียงธรรมดาทั่วไปมีแอร์แบ็กให้รอบคัน7ใบเบาะเป็นเบาะผ้านะครับไอเบาะผ้าหรือจอเนี่ยมันเปลี่ยนได้ไม่ต้องไปซีเรียสนะครับเน้นที่ว่าอ่ะอยากได้รถราคาถูก อยากได้รถผ่อนถูก อยากได้รถไมล์น้อย คันนี้ตอบโจทย์นะครับ 359,000 ฟรีดาวน์ผ่อน 6,200 นะครับแล้วได้รถใหม่ 59,000 ไปใช้คุ้มเลยนะครับขยับมาด้านซ้ายมือนิดนึง เป็น Yaris ATIV โฉมเก่านะครับไฟหน้าโปรเจคเตอร์เป็นตัวท็อปครับ 1.2 G พัดน่าจะเป็น G พัดคันนี้เป็น S เป็น S ขออภัยเป็น Yaris ATIV 1.2 S นะครับ 339,000 คุณผู้ชม ปี 17 ไมล์แสนเดียวนะครับปี 17 นะรถผ่านมาแล้ว 8 ปี 8 ปีแต่ไมล์แสนเดียวนะคุณผู้ชมใช้งานมาน้อยนะ ปีละประมาณ 12,000 โลแค่นี้เองไม่ถึงด้วย 11,000 โลประมาณนี้นะครับ 339,000 คุณผู้ชมครับได้ ATIV แบบนี้ไปใช้แล้วได้เป็นตัวท็อปนะไฟหน้าโปรเจคเตอร์เรียบร้อยแล้วนะเป็นปุ่ม push start นะคุณผู้ชมไม่แย่เลยนะคันนี้ปุ่ม push start นะครับนี่ มีปุ่ม push start มาให้พวงมาลัย multifunction มีจอกลาง touch screen เรียบร้อยแล้วในราคา 339,000 339,000 เนี่ยฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณสัก 5,000 ปลายๆนะ5,000 ปลายๆก็ได้ยาริสแบบนี้ไปใช้น่าสนใจเหมือนกันนะครับขยับมาด้านซ้ายมือนะคันเดียวกับสีดำเมื่อกี้นี้นี่รุ่นเดียวกันกับสีดำตรงนู้นนะครับเป็น Yaris ATIV ครับ 1.2 สปอร์ตปี 2022 ฮะดูราคากันนิดนึงนะครับ 429,000 ราคาเท่ากันเลยปีเดียวกันนะครับเลขไมล์ 54,000 ไมล์เยอะกว่าคันสีดำ 10,000 นะครับแต่ขายราคาเท่ากันนะ ก็ได้เป็นตัวรองท็อปนะครับเป็นตัวสปอร์ตใครอยากได้เป็นเก๋งซีดานประหยัดน้ำมัน Yaris ATIV ตอบโจทย์แน่นอนนะครับประมาณนี้ 429,000 ฟรีดาวน์ผ่อนสักประมาณ 7,300 7,400 นะครับไม่ได้แพงอะไรมากมายสำหรับการฟรีดาวน์ใครอยากใช้เงินดาวน์ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับนี่ยังมีอีกเพียบเลยเจ้านายรีวิวอยู่แม่ลูกรีวิวใครรู้จักเปล่านะครับใครไม่รู้จักไปดูได้นะครับอันนี้เป็นพี่ฉันกับน้องขิงนะก็เป็นเจ้านายผมเองนะครับอ่ะนะดูต่อ Jazz GK นะครับวันนี้เอาใจสาย H ด้วย Jazz GK มีให้เลือกนะครับแต่ Jazz เนี่ยผมต้องบอกก่อน Honda เนี่ยราคาแข็งนะครับดู 389,000 ได้ 1.5S 1.5S เนี่ยมันคือตัวเริ่มต้นด้วยซ้ำนะครับแต่ราคาแพงกว่า Vios อีกนะครับอันนี้คือ Honda คุณผู้ชมครับเลขไมล์ 80,000 ปี 19 นะ 389,000 เนี่ยซื้อ Vios ตัวท็อปได้นะครับผมเปรียบเทียบให้ฟังนะผมไม่ใช่ผมจะไม่ขาย Honda มันขึ้นอยู่ใครชอบนะครับบางคนชอบมากแจ๊สนะเครื่องยนต์ 1,500 รถเล็กๆแบบนี้มันโคตรแรงเลยนะครับแต่บางคนมองว่าเอาคุ้มค่าการใช้งานคุ้มค่าเม็ดเงิน Vios คุ้มกว่าครับนะครับแจ๊สก็วัยรุ่นชอบนะครับขยับมาด้านซ้ายน่าจะเป็น GK ตัว 1.5S เหมือนกัน คันนี้เป็น 1.5V นะครับ Jazz 1.5V 410,000 นะครับไมล์อยู่ที่ 116,000 โลปี 19 นะ 410,000 ก็ผ่อนอยู่สักประมาณ 6,900 7,100 ประมาณนี้นะครับ Vios ด้านหลังครับ282 8284 นะครับเป็น Vios เพิ่งเข้ามาใหม่ล่าสุดเหมือนกันคันนี้ 1.5 รุ่นมิดปี 2019 ครับดูเลขไมล์กันนิดนึงดูราคาด้วย 359,000 นะครับไมล์อยู่ที่ 118,000 โลคุณผู้ชมเห็นอะไรไหมครับ ราคาเดียวกันกับคันเมื่อกี้เลยคันเมื่อกี้ผมบอกคุณผู้ชมเท่าไหร่ฮะ ไมล์ 94,000 ราคา 359,000 แต่คันนี้ไมล์ 118,000 โล เพราะฉะนั้นอะไรฮะ เพราะฉะนั้นไมล์ 94,000 ก็ต้องดีกว่าสิคุณผู้ชมราคาเดียวกัน ผ่อน 6,200 กว่าบาทเท่ากันนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับไปดูคันนู้นก่อนถ้าเป็น Vios 1.5 รุ่นมิดนะครับใครมาก่อนก็ได้ก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าหา Vios อยู่รีบติดต่อมานะครับเราจะได้คันไมล์น้อยก่อนนะ นะก็ฝากด้วยนะครับคันนี้ติดจองนะครับข้ามไปนะคันนี้ติดจองไหม2169 ติดจองเหมือนกันยาริสแต่ผมมีหลายคันนะบอกก่อนยาริสที่เป็นโฉมเนี้ยนะครับ ยาริสเอทีฟจะเอาสีเทาดำสีขาวสีดำแจ้งได้เลยนะครับมีหลายให้เลือกหลายคันนะครับโซนนี้จะติดจองหมดแล้วนะตรงนี้ติดจองหมดแล้วคันนี้เทาแลมโบเทาแลมโบคันนี้ของพี่สยามนะครับพี่สยามกับลูกค้าผมเอง จองจัดไฟแนนซ์ผ่านเรียบร้อยแล้วนะครับนู่นเลยพี่สยามอยู่ขอนแก่นนะครับก็เดี๋ยวนั่งรถมาเอาถึงที่นะครับได้เป็นตัวท็อปไปเลยตัวพรีเมียมนะครับตัวท็อปหลังคาดำสีเทาแลมโบโคตรหล่อนะครับก็ฝากคุณผู้ชมนะครับในเรื่องของใครสนใจรุ่นไหนคันไหนนะครับติดต่อผมหาได้โดยตรงนะครับบิวเพชรยนต์นะครับ 085-536-6287 นะครับมีมากมายหลายรุ่น แต่ขอแค่ว่าพี่สนใจนะครับเดี๋ยวผมดูแลให้เป็นพิเศษนะครับไม่ว่าจะเป็นวันนี้ผมถ่าย Vios ถ่ายพวกรถเก๋งเล็กให้ดูแต่ถ้าเกิดพี่สนใจรถกระบะหรือว่ารถที่เป็นพวก PPV เนาะ Fortuner Mu X อะไรพวกนี้นะครับขอแค่ว่าพี่โทรมาหาผมเดี๋ยวผมดูคันที่ดีที่สุดให้ในงบราคาของพี่นะฮะติดต่อมาได้โดยตรงเดี๋ยวผมคัดดีพูดง่ายๆคัดดีๆให้อะส่งไปให้ดูก่อนเลยนะครับคันนี้น่าสนใจคันนี้น่าสนใจพี่ชอบไหมชอบว่ากันไม่ชอบไม่ว่ากันตามนี้นะครับมีให้เลือกมากมายหลายคันหลายรุ่นมากๆเพชรยนต์มีให้เลือกกว่า400คันนะครับเพราะฉะนั้นถ้าชอบรุ่นไหนสนใจรุ่นไหนติดต่อผมได้โดยตรงครับบิวเพชรยนต์ผู้จัดการฝ่ายขายนะครับเบอร์โทรหน้าคลิปเลย 0855366287 นะครับสำหรับคลิปนี้ยังไงผมขอตัวลากันไปก่อนเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าคันหน้านะครับสนใจรุ่นไหนโทรมาหาผมนะครับดูคลิปผมถามผมได้โดยตรงไม่จำเป็นต้องเป็น Vios อย่างเดียวที่จะต้องถามผม Altis Camry ขายได้หมดทุกคันนะครับ ชอบใจถูกใจการรีวิวโทรมาหาได้เลยครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ